KONDOsan.
หลังจากราพันเซลกำจัดแม่มดใจร้ายและแต่งงานกับเจ้าชายเฮนรี่ เธอก็อยู่อย่างมีความสุขในพระราชวัง แต่แม่มดไม่คิดจะยอมแพ้ หลังจากเสียราพันเซลให้กับเจ้าชาย
ฉันต้องหาวิธีเอาตัวราพันเซลกลับมา เธอเป็นของฉัน
แล้วในที่สุดแม่มดก็คิดแผนได้
เรียบร้อย ทีนี้ก็แค่มอบแอปเปิลอาบยาพิษให้กับราพันเซล <laughs>
แม่มดปลอมตัวเป็นชาวบ้าน และเดินทางไปที่พระราชวัง มันไม่ยากเลยที่เธอจะหลอกทหารยามที่ประตูและเข้าไป
ฉันเก็บผลไม้ที่อร่อยที่สุดจากสวนของฉันให้เจ้าหญิงราพันเซล แต่ฉันอยากมอบให้เธอด้วยตัวฉันเอง สวัสดีจ้ะเจ้าหญิงที่รัก
สวัสดี คุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นชาวบ้านที่ยากจนผู้ชื่นชมในตัวท่าน ฉันนำผลไม้จากสวนของฉันมาให้ท่านนะ
อ้าว คุณใจดีจังเลย ขอบคุณมากค่ะ
แม่มดหยิบแอปเปิลอาบยาพิษจากในตะกร้าและส่งมันให้กับราพันเซล
ผลไม้ของฉันพิเศษมาก ชิมสิเจ้าหญิงของฉัน ท่านจะเห็นด้วย
อย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ขอชิมหน่อยนะคะ
เมื่อราพันเซลกินแอปเปิลอาบยาพิษ เธอก็หลับไปที่ตรงนั้น แล้วอยู่ๆก็หายตัวไป
<laughs> คราวนี้ฉันก็พาเธอออกจากวังได้โดยไม่มีใครเห็น
แม่มดจับราพันเซลแล้วออกจากวังโดยไม่มีใครรู้ แม่มดพาเธอไปยังบ้านที่ห่างไกลบนภูเขา ที่ซึ่งล่ามโซ่เท้าเธอไว้ได้
โอ้เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน
เธอต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต เธอไม่ควรแต่งงานกับเจ้าชายเฮนรี่ เธอทำตัวเองนะ
โอ้ไม่ คุณอีกแล้วเหรอ ปล่อยฉันไปนะ
ปล่อยเธอไปอีกนะเหรอ ไม่มีวัน เธอน่ะเป็นของฉัน
ในทุกวันก่อนแม่มดจะออกจากบ้าน ราพันเซลถูกบังคับให้ดื่มน้ำยาที่ทำให้เธอล่องหน
ดื่มนี่ซะ เธอจะได้ล่องหนจนกว่าฉันจะกลับมา แบบนี้จะได้ไม่มีใครหาเธอพบ
เธอนั่งร้องไห้ริมหน้าต่าง ราพันเซลได้ยินเสียงเพลงดังมาจากด้านนอก
ฉันไม่เห็นเธอแต่เสียงร้องไห้บีบใจฉัน เธอเป็นใครกันสาวผู้ลึกลับ
ฉันคือราพันเซล เธอคือใคร
ฉันเป็นเต่าทองนักร้องฉันร้องเพลงไปพร้อมกับเล่นกีตาร์ด้วย
ช่วยฉันด้วยเถอะนะ แม่มดจับฉันขังไว้ที่นี่
อ๋อได้สิแต่ทำไมฉันไม่เห็นเธอล่ะฮะ
เพราะแม่มดบังคับให้ฉันดื่มน้ำยาทุกวันเพื่อให้ฉันล่องหนน่ะสิ จะได้ไม่มีใครเห็นฉันอีก
แต่มันยากสำหรับฉันที่จะช่วยเธอเพราะว่าฉันมองไม่เห็นเธอ
ฉันถูกล่ามโซ่ น้ำยาที่แม่มดให้ฉันกินอยู่บนโต๊ะ เธอทำอะไรกับมันได้ไหม
อ๋อได้สิแบบนี้ง่ายเลย
เต่าทองบินเข้าไปในบ้านทันที
แบล็คเบอร์รี่โอ้เจ๋งไปเลยฮ่า
เขาผสมแบล็คเบอร์รี่และน้ำยา และหลังจากนั้นเทส่วนผสมลงในขวด
เรียบร้อยไม่ต้องล่องหนอีกแล้วล่ะ
วันรุ่งขึ้นก่อนที่แม่มดจะออกจากบ้าน แม่มดบังคับเธอให้ดื่มน้ำยาอีกครั้ง
เจ้าหญิงผู้ล่องหน ดื่มซะ <laughs>
แม่มดไม่สงสัยว่าราพันเซลจะล่องหนไหม เธอจึงออกจากบ้านไป
เธออยู่ไหนเหรอเต่าทอง ไหนบอกจะช่วยให้ฉันหนียังไง
อยู่นี่ตอนนี้ฉันมองเห็นเธอแล้ว
ขอบคุณนะ ฉันจะไม่ล่องหนอีกแล้วล่ะ แต่ว่าฉันจะเอาโซ่นี้ออกได้ยังไง
ฉันรู้ว่ากุญแจแม่มดอยู่ที่ไหน
จริงเหรอ
ใช่ฉันจะเอามาให้เธอเองแล้วกัน
เต่าทองเข้าไปในบ้าน และปีนตรงขึ้นไปยังเคาน์เตอร์ในครัว
อยู่นี่ไง อ่าเอาละได้แล้ว ฮูเร่ เรียบร้อยแล้วล่ะเธอเป็นอิสระแล้ว
ขอบคุณมากนะ แต่ว่าเราอยู่ไหน ฉันจะกลับบ้านได้ยังไง
อืม ถามได้ดีเลยอ่ะฉันก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยนะแล้วเธออยู่ที่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ในพระราชวัง ประเทศของเจ้าชายเฮนรี่
โอ้ว้าวมันอยู่ไกลมากเลยเป็นไปไม่ได้หรอกที่เธอจะไปที่นั่นเพียงลำพังอ่ะ
ฉันต้องกลับไป ยังมีทางอื่นอีกหรือเปล่า
อันที่จริงแล้วอ่ะก็มีนะ
ยังไง
มาสิฉันจะบอกเธอเอง
เต่าทองพาราพันเซลไปยังโรงนาที่อยู่หลังบ้าน
นี่แหละมีแต่เขาที่พาเธอกลับบ้านได้อ่ะ
โอ้ยูนิคอร์นเธอสวยจังเลย
เต่าทองบอกเธอว่าแม่มดทำร้ายยูนิคอร์นและบังคับให้เธอทำงานอย่างหนัก
ยูนิคอร์นที่น่าสงสารอยากเป็นอิสระจากแม่มดเหมือนกันน่ะแต่มีเพียงเธอที่แก้เชือกได้
แม่มดชั่วร้ายเหลือเกิน ถ้าเธอช่วยฉัน ฉันจะซาบซึ้งไปตลอดชีวิต
ฉันช่วยเธอแน่นอน เชือกนี่มัดแน่นจังเลยอ้าว
ลองใช้ขวานตรงนั้นดูสิ
อ่าเอ้ยเออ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 โอฮะโอเคเป็นอิสระแล้วล่ะ
ไปเถอะ รีบหนีไปก่อนที่แม่มดจะกลับมา ฉันพาเธอกลับเอง
ตอนนั้นเองแม่มดก็ปรากฏตัว
นี่หยุดนะพวกเธอคิดว่าจะไปไหนกันนะฮะ มานี่เลยเอ้า พวกใครทำโอ้หัวฉัน เดี๋ยวเห็นดีกัน เธอน่ะหนีไม่พ้นหรอก
เธอใกล้มาแล้วเร็วกว่านี้ได้ไหม
ฮะเอ้า โอ้ห้ามหนีฉันไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หลังจากที่พวกเขาหนีสำเร็จราพันเซลขอบคุณเต่าทองที่ช่วยเธอ เธอและยูนิคอร์นมุ่งหน้ากลับพระราชวัง เจ้าชายเฮนรี่เป็นห่วงราพันเซลมากและมีความสุขมากที่เห็นเธอกลับมายังพระราชวังราพันเซลไม่อยากปล่อยยูนิคอร์นไป
เธอจะอยู่กับฉันไหมฉันจะดูแลเธออย่างดี
เธอใจดีเจ้าหญิง ได้ ฉันจะอยู่กับเธอ
และเพื่อนทั้งสองก็อยู่ในวังอย่างมีความสุข กาลครั้งหนึ่งราพันเซลอยู่ในวังอย่างมีความสุขและใช้เวลาอยู่กับยูนิคอร์นของเธอ
วันนี้อากาศดีจังเลยนะ
ยูนิคอร์นที่รักถึงเวลาเลือกชื่อให้เธอแล้วล่ะนะ
ได้ แบบนั้นก็ดีนะเธอคิดชื่อให้ฉันบ้างหรือยัง
เธอช่วยฉันจากแม่มด ชื่อฮีโร่ดีไหมล่ะเธอคิดว่ายังไง
ฉันว่ามันเหมาะนะ ฉันชอบชื่อนี้จัง
วันนี้อากาศดีมากเลยไปวิ่งเล่นกันดีไหมฮีโร่
ความคิดดีมากเจ้าหญิง ไปกันเถอะ
ราพันเซลและฮีโร่ออกไปขี่ม้าเล่นที่ทุ่งหญ้าแถวชนบท
มันสวยจังเลยนะเธอได้กลิ่นดอกไม้ผลิหรือเปล่า
อืม ได้กลิ่น แต่ฉันเห็นเมฆดำกำลังลอยมา ฝนอาจตก
และแล้วฝนก็เริ่มตก และมันไม่ได้ทำให้อารมณ์ของราพันเซลขุ่นมัวเลย
ไม่เป็นไร เปียกนิดหน่อยใต้ฝนฤดูใบไม้ผลิก็ดี
แล้วฝนก็หยุดตก พระอาทิตย์ส่องแสงอีกครั้ง ราพันเซลมหัศจรรย์ใจกับสิ่งที่ได้เห็น
เธอเห็นนั่นไหมฮีโร่ สายรุ้งสวยจังเลย
ใช่ มันสวยจริงๆด้วย
โอ้ฉันอยากลอดใต้รุ้งนั่นจัง
ลองดูสิ จับแน่นๆนะ
ฮีโร่วิ่งไปโดยมีราพันเซลอยู่บนหลัง พวกเธอตั้งใจจะวิ่งล่อสายรุ้ง แล้วทันใดนั้น พวกเธอก็พบว่าอยู่ในโลกที่ต่างไป
ว้าว ที่นี่ที่ไหนนะ เราอยู่ที่ไหนกัน
นี่ต้องเป็นดินแดนสายรุ้งของพวกเอลฟ์ ฉันเคยได้ยินเรื่องของพวกเขาจากบรรพบุรุษน่ะ บางคนร้องไห้ด้วยซ้ำ ฉันไม่เข้าใจ
ไปถามพ่อเฒ่ากันดีกว่า
ฮะ
ขอโทษค่ะ คุณบอกได้ไหมทำไมทุกคนในเมืองของคุณถึงดูเศร้าจัง มันน่าเศร้ามาก
เรามีความสุขไม่ได้แล้วล่ะ เธอไม่อยากรู้หรอกว่าเกิดอะไรกับเรา
พ่อเฒ่าอธิบายว่า แม่มดแห่งดินแดนมืด ร่ายคาถาไว้และเปลี่ยนเจ้าหญิงของพวกเขาให้เป็นดอกไอวี่ ถ้าพวกเขาไม่ทำร้ายคาถา เจ้าหญิงจะเป็นดอกไอวี่ไปตลอดกาล
นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนในเมืองเศร้ามากๆเลยล่ะ
ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น เจ้าหญิงของคุณอยู่ไหน เราอาจช่วยได้นะ
ตามมาสิ
เทพยากรพาราพันเซลและฮีโร่ไปยังดอกไอวี่ที่ขึ้นอยู่ข้างบ้าน
นี่คือเจ้าหญิงของเรา ชื่อของเธอคือไอวี่เจ้าน้ำตา เพราะน้ำตาของเธอไม่เคยหยุดไหล
คุณเคยถามหรือว่าค้นหาวิธีแก้ไขมันหรือเปล่าคะ
พ่อเฒ่าอธิบายว่าเพื่อที่จะทำลายคาถา มันจำเป็นจะต้องใช้ลูกแก้ววิเศษของแม่มด
หากแสงของลูกแก้วสะท้อนไปยังต้นไอวี่ เพียงเท่านั้นคาถาก็จะถูกทำลาย และเจ้าหญิงของเราจะกลับเป็นเหมือนปกติ
ฮีโร่เราไปด้วยกันดีไหม ไปเอาลูกแก้ววิเศษและนำมันกลับมาที่หมู่บ้าน
ได้ไปกันเลย
ฉัน
ทนพวกแม่มดใจร้ายไม่ไหวแล้ว
พ่อเฒ่าดีใจที่ได้ยินแบบนั้น
ฉันว่าฉันควรไปด้วย ฉันมีเวทมนต์ที่จะปกป้องคุณต่อสู้กับคาถาของแม่มด
คุณเป็นผู้วิเศษเหรอ
ฉันคือเทพพยากรณ์ฉันใช้เวทมนต์ได้แต่ฉันสู้กับแม่มดเพียงลำพังไม่ได้เพราะแก่แล้วนะ
ไปกันเถอะ
พวกเขานั่งบนหลังฮีโร่และเดินทางไปยังปราสาทแม่มด แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าดวงตาชั่วร้ายคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่
เจ้าพวกนี้กล้าดียังไงเข้ามาในอาณาจักรมืดของฉัน
เมื่อพวกเขามาถึงปราสาทเทพยากรส่งกระจกให้กับราพันเซล
กระจกนี่เป็นของวิเศษและจะปกป้องคุณตอนต่อสู้กับคาถาของแม่มด
ฮีโร่รอเราอยู่ที่นี่นะ
ระวังด้วยนะราพันเซล
แกเข้ามาในปราสาทฉันเหรอฮะถ้าอยากเล่นกันแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
อืม
อ้า
โอ้ยโอ้ย
ค้างคาว
นี่เป็นการต้อนรับของแม่มดแต่ค้างคาวพวกนี้ไม่ชอบแป้งนี่เลย เออนี่ เราต้องไปที่หอคอยของปราสาทลูกแก้ววิเศษอยู่ที่นั่น
ไปกันเลย
ราพันเซลและเทพยากรมุ่งหน้าไปที่บันไดหิน
แกอยากได้ลูกแก้ววิเศษของฉันเหรอ มาสิจะได้เห็นกัน
ครั้งนี้แม่มดปรากฏตัวหน้าราพันเซลแล้วอยู่ๆก็กลายเป็นมังกรพ่นไฟได้
ฉันจะเผาแกให้ราบไปเลย
ใช้กระจกเลย
ไม่ ฉันถูกเผา
วิ่งเร็วลูกแก้ววิเศษอยู่ตรงนั้นไง
ราพันเซลออกวิ่งในทันทีและคว้าลูกแก้ววิเศษมา
เรียบร้อยกลับกันได้แล้ว
เธอและเทพยากรรีบลงมาที่ลานด้านหน้าและขึ้นหลังของฮีโร่ที่กำลังรอพวกเขาอยู่
เธอได้ลูกแก้วแล้วเยี่ยมมาก
ไปจากที่นี่กันเถอะ
เธอไปไหนไม่ได้มานี่เลย
ปล่อยฉันนะช่วยด้วย
หาเรื่องเองนะยายแม่มดงั้นเอาไป
อ๋อ
ไปเร็วฮีโร่พาเราไปจากที่นี่
คอยดูนะ อย่าหนี ฉันจะทำร้ายแก
ขณะที่แม่มดร้องตะโกนฮีโร่จัดการหาทางหนีและกลับไปยังเมืองของเอลฟ์พร้อมกับลูกแก้ววิเศษ
เราเปลี่ยนเจ้าหญิงให้กลับเป็นปกติได้แล้ว เยี่ยมมันได้ผล
และดอกไอวี่เจ้าน้ำตาก็กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวยอย่างช้าๆ สิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น
ว้าว ลูกแก้ววิเศษแตกแล้ว
แม่มดจะร่ายคาถาต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะ
เจ้าหญิงของเรากลับมาแล้วฮูเร่
ดูสิฮีโร่ เจ้าหญิงช่างงดงามราวกับเทพธิดาเลย
เอลฟ์มีความสุขอยู่รอบตัวเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้า
ฮูเร่ฮูเร่ ถ้าไม่มีคุณเราคงไม่ได้เจ้าหญิงของเราคืนมา เราซาบซึ้งใจมาก
เทพยากรเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจ้าหญิงฟัง เจ้าหญิงเอลฟ์ขอบคุณราพันเซลและฮีโร่เช่นกัน
เรายินดีมากที่ท่านทำลายคาถาแม่มด เราดีใจมากที่ได้พบกับท่าน ลาก่อน
และจากนั้นราพันเซลและฮีโร่ก็เดินทางกลับบ้านและมีความสุขที่ได้ช่วยเจ้าหญิง